สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนช่อง Bowbarbies นะคะ ทุกคนรู้ว่าโบเป็นแฟนคลับของ Dyson วันนี้วันเกิด <laughs> ไม่ใช่วันนี้ เดือนที่แล้วเป็นวันเกิด แต่ว่าเพิ่งได้ของขวัญวันเกิดจากคนที่รักคนที่รักก็ซื้อ Dyson ให้โบมี Dyson ไอเขาเรียกว่าที่เป่าผมนะ แต่ว่าด้วยความที่โบเป่าผมนานเป็นชั่วโมง ก็บอกนางก็สุยนางสุยก็คือการกรอกหูนางปั่นหูนางว่าเออเนี่ยถ้ามีอันเนี้ยเร็วขึ้นนะ มันจะทำให้ฉันน่ะทำผมได้เร็วขึ้นผมฉันก็จะไม่ค่อยร่วง ทุกคนก็จะมีปัญหาผมร่วงเหมือนกันใช่ไหมก็คือร่วงจริงจังร่วงแบบร่วงจนเอ๊ะว่ากูเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็นี่ค่ะมาลองกันนี่คือครั้งแรกที่ได้มานางเอามาให้นะคะ ซึ่งนางเป็นคนเลือกสีอะไรให้หมด และก็เป็น Dyson ทุกอย่างทุกคน แล้วก็ปุ่มกดนี้เป็นว่าโบอะไม่ได้อ่านรีวิวอะไรเลยแค่อยากได้ แล้วก็เชื่อในคุณภาพของ Dyson แค่นั้นเลยนี่มันล็อกนะคะที่ล็อกไม่ใช้ก็ล็อก ชึบทีนี้มาใช้กันครั้งที่แล้วใช้ตอนผมแห้งนะก็เลยไม่ได้เห็นความแตกต่างเดี๋ยวอันเนี้ยย้อมผมแล้วทุกคนย้อมผมมีผมมีความแก่แล้วก็มีผมขาวก็ย้อมผมเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะปังหรือจะพังหรือจะยังไงจ้ะคนที่มีผมเหมือนโบนะคะก็คือผมเส้นเล็กพันง่ายแล้วก็ร่วงผมร่วงมากร่วงแบบว่าร่วงจนสงสัยว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าตั้งแต่หลังคลอดทุกคนร่วงจนแล้วเดี๋ยวนี้โบอะเวลานอนก็เปลี่ยนใช่ไหมคะเพราะว่าโบอะ ทำงาน PM shift evening shift ตั้งแต่บ่าย3โมงจนถึง 11:30 ก็คือ 11โมงครึ่งซึ่งเวลานอนโบเปลี่ยนปกติโบเป็นคนนอนเร็วถ้าทุกคนรู้โบรู้จักโบจะรู้ว่าโบเป็นคนนอนเร็วตั้งแต่มีลูกตั้งแต่ท้องแต่งงานคือชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดใช่ไหมก็กลายเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนแล้วก็นอนเร็วที่นี้พอชีวิตตารางงานมันเปลี่ยนกว่าบางทีนะทุกคนกว่าจะเสร็จงานบางทีเที่ยงคืนถึงบ้านตีหนึ่งตีสองเหนื่อยมากกว่าจะได้นอนนะทุกคนโอ้ชีวิตฉันมันไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะพูดมากทีนี้เรามาแบบไม่ไดเลยนะทุกคนไม่ไดแต่ว่าขออนุญาตเป็นฝั่งแล้วกันเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งงอกเยอะฝั่งนี้นะคะนิ่งนะทุกคน cleaning แล้วนะคะมัน cleaning เรียบร้อยแล้ว high เอา high ไม่เอา low แล้วก็อันนี้คืออะไร cold ไม่เอา dry เอา dry wet dry เอาเป็น wet ผมเรายังเปียกอยู่ก็เป็น wet แค่นั้นเลยค่ะลอง ยังไงก่อน เห็นไหมมันเหมือนมีเซ็นเซอร์ทุกคนแล้วฉันจะต้องเอาอันนี้ตั้งด้านไหนกัน อ๋อ สี่ครั้งไปแห้ง เดี๋ยวฉันลองอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะแบบทวิตแบบนี้นะ มันก็จะร้อนหัวจ้ะมันจะร้อนหัวเพราะว่าเห็นไหมแอร์มัน blow ไปทางเนี้ยเธออย่าทำเธออย่าทำนั่นผิดจะต้อง เห็นไหมมันจะเบาเองถ้ามันไม่โดนผมเรามันเหมือนมีเซ็นเซอร์เธอผมนุ่มมากอันนี้วันนี้นะทุกคนโบไม่ได้ใส่ conditioner อะไรเลยเพราะว่าอะไรนะรีบนะคะรีบมาทำแบบรีวิวแล้วเดี๋ยวต้องพาลูกไปว่ายน้ำอีกก็ทุกคนดูสิความเงาความระยิบความระยับเอาลองทีด้านนี้โอเคมีการพักใช่ไหม ผมโบเป็นผมเสียเส้นเล็กพันง่ายร่วงง่าย เธอ ดูนี่จากตรงนี้นะเธอมันไม่ร่นเวลามากเลยเดี๋ยวฉันจะต้องทำพิธีการเอาหัวฉันขึ้นก่อน โอเคเธอฉันทำพิธีการเอาหัวขึ้นละทีนี้ฉันจะทำแบบนี้นะคะแม่จะทำแบบนี้เพราะว่ามันจะง่ายกว่าจากข้างหลัง เริ่มค่ะ จับเวลา เห็นความเงาสะบัดไหม30 วินาทีต่อหนึ่งช่อเธอแต่ว่าข้างบนนี่มันก็ไม่ได้แห้งแบบแห้งนะเธอก็ต้อง ไปใกล้ๆหน่อยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ ผมเป็นแพรไหมเลยจริงไม่ได้โม้เธอดู แต่ว่าก็ต้องขอบคุณโกแฮด้วย <laughs> โกแฮก็ต้องขอบคุณไลโอ เดี๋ยวเมาส์มอยก่อนค่ะยาสระผมรังแคยาสระผมที่ดีคือไลโอโบใช้นี่ไลโอหมดเลยนะย้อมผมนี่นั่นช่างเสริมสวยแถวบ้านที่ไทยตอนนั้นกลับไทยใช่ไหมคะเดือนมิถุนาแล้วเขาแนะนำมันปึ้งจริงมันปังจริงนี่เดี๋ยวถึงขั้นจะต้องสั่งมาอเมริกาเลยอะแล้วรังแคฉันหายเธอไม่ได้หายแต่ไม่คันหัว Dyson มึงเอาเงินกูไปเลยค่ะแต่ ไม่ได้เป็นคนซื้อค่ะ เธอแต่ว่าตรงหนังหัวมันก็ไม่แห้งอยู่ดีนะ คือนี่คิดว่าอาจจะต้องทำอย่างนี้เสร็จอาจจะต้องไดตรงหนังหัวตรงกลางหัวนะ ฉันจะต้องไปซักผ้าอีก ฉันจะต้องทำนู่นทำนี่ทุกคนวันนี้วันหยุดวันหยุดอะทุกคนมันแม่เนาะ แล้วก็มันก็ไม่ได้หยุดแล้วก็อย่ามาวิจารณ์เนื้อหนังมังสาคนอื่นนี้ อย่ามาวิจารณ์เพราะรู้ว่าไม่ได้ไปออกกำลังกายมา2-3เดือนแล้วตั้งแต่กลับจากไทยใช่ไหมก่อนกลับจากไทยอีกเนี่ย มาแล้วเห็นไหมพอความไม่ได้ออกกำลังกายเห็นไหมเดี๋ยวต้องกลับไปออกกำลังกายละรักแร้ดำบ้างเป็นเรื่องปกติทุกคนมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตอย่าไปใส่ใจอะไรมากอย่าไปฟังคำคนอื่นมากที่แบบว่าทำไมรักแร้ดำทุกคนค่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเข้าใจไหมมันไม่ได้จะตายถ้ารักแร้ดำอะทุกคนมันก็ธรรมดาแต่ก็คือต้องดูแลไงอย่าให้มันมีกลิ่นอย่าให้มันอะไรก็พอแต่ไม่ต้องแบบว่านอยรักแร้ดำนอยอะไรอย่างนี้ ไม่สาระ ชีวิตฉันมีอะไรเยอะต้องคิดต้องเครียดต้องดิวค่ะ140องศานะคะทุกคน ก็โบยังใช้ตัวนี้นะคะมาเป่าตรงโคนอยู่ดีเพราะเดี๋ยวถ้าโคนไม่แห้งมันก็จะเป็นรังแคถ้านอนโคนเปียกผมโคนเปียกก็จะเป็นรังแคแล้วก็อย่างตัวนี้ก็มาช่วยตรงปลายที่มันพันกันทุกคนเห็นไหมผมเนี่ย ทุกคนดูผม สวยผมสวยผมนิ่มผมแบบทุกคนแบบเข้าร้านเสริมสวยมาแล้วได้อย่างดีอะได้อย่างดีก็ เลือกอะไรไม่ได้ก็มีทั้งสองค่ะเราไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรถ้าเรา เลือกได้ ก็เราไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเลย ก็มีให้หมดค่ะก็เป็นสาวก Dyson ตัวจริง ไป10 เต็ม 10